อานิสงส์เผาศพตุเจ้านั้น ได้นักได้นานะครับเนอะ เดี๋ยวปราสาทแก้ววิมานคำป่าเมื่อ พระนางมัทรีได้ถึงบางมัทรี เมืองว่านางมัทรีได้ถึงแก่วิสัญญีสยบเต้าตายไป พญาเวสสันตระก็มาลำดับลำดาว่าควรจะแปลงปราสาทที่นางได้อยู่ และ จิบอกปืนบอกไฟใส่ก็เหมือนอย่างครูบาเจ้าบุญหลวงทำด้วยประการฉะนี้นะครับเนอะ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ บาซึกก็ได้ปราสาทนกหัสดีลิงปราสาทหลวง ถ้าสีออกไปก็ได้รถยนต์กับเมียนะครับเนอะ อันนี้ก็ได้อยู่เป็นครูบาก็จะได้ปราสาทแก้ววิมานคำนะครับเนอะอันนี้ดอกไฟของครูบาเจ้าบุญหลวงจีกันก่อน ท่านบอกไฟนอกจีเลยนะครับเนอะ อันนี้ครูบาเจ้าบุญหลวงต่อนะครับเนอะ วันนี้ตำบลป่าแดดดังจำปิ้นนะครับเนอะ ด้วยบุญบารมีธรรม ท่านได้ถ่ายไว้พอบันทึกภาพนะครับเนอะ อันเป็นมหา ปางใหญ่ปางหลวงมหากรรมปางใหญ่ปางหลวง เมื่อได้เลิกสร้างทรงสการท่านพระครูประดิษฐ์เมธาวัฒน์นะครับ ซึ่ง เป็นที่เคารพนอบน้อมบูชา ท่านพระครูเฮา เป็นพระนักพัฒนา และก็เป็นพระที่ เอาอกเอาใจศรัทธา ช่วยคณะสงฆ์ตำบลป่าแดดคณะสงฆ์